สวัสดีจ้า มา ชัดเจนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย วันนี้มาเจอกันกับพรเนาะหน้า เฟสเนาะ <laughs> วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันในรูปแบบในลักษณะในสไตล์การสื่อสารกันแบบ ตกผลึกตามความเข้าใจของพรนั่นเองเนาะ บอกเลยว่า เราเจอกันทุกไร่อ่ะมีเรื่องราวดีๆมีเรื่องราวอัปเดตอัปเกรดบางที ดูเหมือนแบบเฮ้ยมันเป็นหัวข้อเก่าแต่บอกเลยว่าใครเข้ามาฟังเนื้อหาไม่เคยเก่าเลยนะจ๊ะวันนี้เนาะพรมีเรื่องราวของการโฟกัสเป้าหมายเนาะมาแบ่งปันมาส่งต่อให้เพื่อนๆหลายๆคนเข้าใจว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดการพัฒนาตัวเองคำว่าโฟกัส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 เป้าหมายเนี่ยได้ยินบ่อยได้ยินโค้ชครูบาอาจารย์ของเราได้ยินหลายๆท่านหลายๆคนหนังสือเสียง YouTube หนังสือที่เราซื้อมาอ่าน มีคำนี้อยู่ทั่วไปหมดเลยว่าทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ต้องโฟกัสเป้าหมายแต่คำว่าโฟกัสเป้าหมายหลายๆคนก็ยัง ไม่เต็มร้อยยังไม่ตกผลึกมากพอยังไม่ คิดนะคิดว่าตัวเองอะใช่ละนี่แหละคือการโฟกัสเป้าหมายแต่ยังมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งอื่นเนาะมาผสมปนเป๋ มันก็เลยคล้ายๆกับว่าไม่ 100% เดี๋ยวมาฟังกันว่ามันเป็นยังไงมันแบบไหนและเราควรที่จะพุ่งมุ่งตรงไปแบบไหนเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายให้เราสุขสมมุ่งมั่นปรารถนา เร็วง่าย แล้วก็ถูกต้องดีงามที่สุดเนาะ มา เนาะ เกริ่นกันไปแล้วเนาะใครที่เข้ามาเจอพรไลฟ์สด ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะจ๊ะ พอดีมีภารกิจอะไร หลายอย่างเนาะก็ รู้สึกจะเว้นการไลฟ์สดไป2หรือ3วันประมาณนั้นแต่ว่าก็ ในระหว่างเนี่ยคือพรก็ได้ตกผลึกอะไรหลายๆอย่างเลยเนาะพรก็เอาแบบว่าเขาเรียกว่า รวบรวมข้อมูล เอามาให้เพื่อนๆแบบ จุจุจุกจุกในแต่ละครั้งที่เจอกันนั่นแหละเนาะบอกเลยว่าทุกวินาทีของการใช้ชีวิตทุกวินาทีของการขับเคลื่อนชีวิตไปในแต่ละวันในแต่ละสถานที่ในแต่ละเหตุการณ์สถานการณ์มันมีอะไรให้เราได้พบเจอและเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่าหยุดนิ่งอย่าคิดว่ายังไงก็ได้เฉยๆเหนื่อยๆเอื่อยๆแบบไหนก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาหาเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญมองดูซิคิดดูซิ วิเคราะห์พิจารณาดูซิว่า เราจะปรับเปลี่ยนยกระดับชีวิตเราเนาะกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ยังไงพรไม่ใช่คนโลกสวยพรไม่ใช่ดีแต่พูดแล้วก็ ไม่ทำอะไรพรเป็นคนหนึ่งตัวแม่ตัวยงเลยแหละที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพราะว่าก็เคยเป็นมนุษย์คิดลบเคยเป็นคนที่อ่อนด้อยเคยเป็นคนที่คิดว่า เกิดมาเนี่ยทำอะไรไม่เป็นไม่อะไรสักอย่างชอบอยู่ดีๆชอบอยู่สบายๆแต่ไม่ค่อยลงมือ กล้าแลกกล้าลุยกล้าอะไรเท่าไหร่พอมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเจอกฎศาสตร์ต่างๆที่เขาสอนให้เราพัฒนาตัวเองรับผิดชอบตัวเอง 100% บอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยนไปมากเนาะฉะนั้นสิ่งที่พรเอามาแบ่งปันมันเป็นลักษณะเป็นสไตล์ของพรเลยแต่มันมีแก่น มันมีสารตั้งต้นมาจากโคตรครูบาอาจารย์มาจากหลักของธรรมชาติของสัจธรรมนี่แหละเนาะเพื่อนๆก็ฟังไปถูกจริตนิสัยก็เอาไปปรับเปลี่ยนกับตัวเองได้เลยเนาะ มาที่นี่เดี๋ยวพรขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วก็ขออนุญาตปิดเพลงฉับพลันทันด่วนเนาะ ง่ายๆวันนี้นะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันแล้วก็ ช่วยกันแชร์เรื่องราวดีๆนี่ออกไปเนาะเพราะว่าพรอยาก ไม่ใช่แค่ใช่ความอยากของเราคือจิตตั้งต้นของพรน่ะคืออยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆที่พรสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วก็มีชีวิตที่ ดีขึ้น ถึงว่ามันจะเจออะไรมามากมายแต่เมื่อหัวใจเรากล้าแกร่งเมื่อระดับพลังงานภายในตัวเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างรายล้อมตัวเรามันจะจูนกับโลกภายในหรือว่าพลังงานภายในของเราแหละแล้วมันก็จะเริ่มเปลี่ยนตาม ถึงแม้ว่ามันหนักมันหน่วงมันแย่มันขนาดไหนในเหตุการณ์สถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ เริ่มตอนนี้ ก็พุ่งตัวไปได้ตอนนี้อย่ามัวบ่นอย่ามัวอ่อนดอยเดี๋ยวพรจะมีผสมอยู่ในเนื้อหาที่พรจะพูดนี่แหละเนาะว่าเฮ้ยอย่ามัวเสียเวลากับอะไรบางอย่างที่ เราไม่พึงประสงค์ เพราะว่าเราต้องโฟกัสเป้าหมายเท่านั้นเนาะ มาเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงเนาะว่ายังไง เสียงชัดเจนไหม
ถึงว่ามันจะเจออะไรมามากมายแต่
โอเคเสียงชัดเจนเนาะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาพรขอตั้งจิตเนาะว่าทุกการ พูดทุกการกระทำทุกการสื่อสารของพร ขอให้เป็นบุญอันดีเป็นออกมาจากจิตอันบริสุทธิ์ของพรเนาะได้ส่งต่อให้เพื่อนๆในทุกๆช่องทางในทุกๆการแชร์ในทุกๆการได้รับรู้รับฟังการเจอของทุกๆคนเลยให้ตัวพรและทุกๆคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองเป็นความสุขเป็นประโยชน์แบบ infinity เลยแบบว่า ทบเท่าพันทวีคูณเนาะจากวินาทีนี้เป็นต้นไปใครเจอไล่นี่โคตรโชคดีใครเจอพรโคตรของโคตรของโคตรโชคดีเนาะ มา พรจะบอกอย่างนี้ว่าการโฟกัสเป้าหมายเท่านั้น แต่ก่อนนะ เดี๋ยวพรขอบอกเพื่อนๆว่าพรจะไม่แบบ บางทีเหมือนพูดเป็นวิชาการเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเข้าใจแบบ ลึกซึ้งรู้ต้นสายปลายเหตุแล้วก็เข้าใจมันอย่างแท้จริงแล้วก็ไม่ค้างๆเอ้ยฉันจะทำดีไหมมันจะดีจริงไหมมันจะอะไรจริงไหมอย่างเงี้ยหลายคนจะคาใจพรก็จะมีวิชาการมีโพลมีโน่นนี่นั่นมาคุยกับเพื่อนๆแต่บอกเลยว่าสิ่งที่พรสื่อสารมันคือหลักธรรมชาติใครทำคนนั้นได้ใครกินคนนั้นอิ่ม ใครที่เริ่มฝึกฝนเปลี่ยนแปลงตัวเองคนนั้นได้ประโยชน์ได้ผลลัพธ์เนาะที่นี่พรจะบอกอย่างนี้ว่าแต่ก่อนน่ะ พรจะเป็นคนที่ บางทีเวลาพรแบ่งปันเนี่ยพรจะคล้ายๆกับว่า พูดออกไปเนี่ย คล้ายๆกับว่าวิชาการเกินบางคนก็ไม่เข้าใจมันดูคัดๆขืนๆดูไม่เป็นธรรมชาติ บางทีก็พูดธรรมชาติเกินบางคนก็เอามันเชื่อถือไม่ได้มันจริงไหมนะมันไม่ทำแล้วมันจะแปลกๆมันจะแหวกๆชาวบ้านไหม พรก็เลยคล้ายๆกับว่าเอามันมาผสมเอามันมารวมให้มันเข้าใจง่ายในภาษามนุษย์ภาษาที่เราสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกวินาทีของชีวิตพรบอกเลยว่ากฎของพลังงานกฎของเส้นสายพลังงานเปรียบเทียบเหมือนคลื่น อินเทอร์เน็ตคลื่น Wi-Fi คลื่นกระแสไฟฟ้าอะไรต่างๆเรามองเห็นแสงไฟเราเห็นฝนตกแต่ถามว่าเราเอามือเปล่าไปจับแสงได้ไหมหรืออะไรได้ไหมไม่ได้แต่หลักของความมีอยู่ มันมีอยู่จริง ประมาณนั้นเลยเปรียบเทียบแบบนั้นเลยที่นี่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกฝึกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎ NLP วิทยาศาสตร์ทางจิตกฎจิตใต้สำนึกต่างๆเราเนี่ย เป็นพวกที่ต้องแยกประเภทเป็นพวกที่แปลกแยกเป็นพวกที่ต้องถูกรุมโจมตีเป็นพวกที่ต้องแบบว่ามนุษย์ทั่วไปเขาไม่คุยไม่คบ แต่ก่อนพรคิดอย่างนั้นพรเป็นคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์คิดลบเป็นคนที่มีความคิดต่อต้านกับคนดีๆคนที่ ถามว่าอิจฉาคนอื่นไหมไม่เคยอิจฉาคนอื่นแต่เป็นคนที่ตัดสินคนอื่นด้วยสายตาด้วยความคิดด้วยฐานข้อมูลความคิดเดิมของตัวเองซึ่งพรบอกเลยว่าพอเรามาเข้าใจกฎธรรมชาติกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราเนี่ย มันผิดมันเพี้ยนไปหนึ่งเลยมันไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเรามันทำให้ชีวิตเราล่มตกหล่มถอยหลังด้วยความคิดที่ติดลบของเรานี่แหละ พอเราคิดซ้ำๆรู้สึกซ้ำๆถึงไอ้การตกหล่มกับไอ้ความคิดแย่ๆความกลัวเสียเปรียบความกลัวไม่ได้เปรียบความกลัวไม่ได้ดีความสารพัดร้อยแปดที่เป็นพลังงานด้านลบๆแต่บอกก่อนเนาะว่า พรไม่ได้โลกสวยแต่พรเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าพรก็เป็นคนหนึ่งที่คิดลบมาเยอะแล้วก็ โอ้โหสารพัดร้อยแปดประเดประดังอยากเปลี่ยนอยากผ่านพ้นอยากเจอสิ่งดีๆอยากไปยืนอยู่ในจุดดีๆนั่นแหละ จนมาถึงวันเนี้ยได้มีโอกาสมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้ทุกคนเนาะทีนี้แต่ก่อนอะโอ้โหสารพัดร้อยแปดเขียม ประหยัดกลัวมดไม่คบไม่คุยกับใครไม่อยากให้ใครมาว่าเรานินทาเราไม่อยากให้ใครมา หยิบยืมอะไรเราอะไรแบบสารพัดร้อยแปด แต่ พอพรมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดพรรู้เลยว่า กฎของธรรมชาติคือกฎของการเจริญเติบโต งอกเงยงอกงาม และสิ่งที่มันจะเจริญเติบโตงอกเงยงอกงามได้ คือทุกสิ่งที่เราเริ่มต้นมีความคิดมีจิตใจต่อตั้ง กับสิ่งนั้น ไม่ได้มองว่าคนนี้เป็นคนรวยเราคิดถูกไม่ได้มองว่าคนนี้เป็นคนจนเราคิดถูกไม่ได้มองว่าคนนี้เป็นคนรวยเราเป็นคนไม่ดีคิดผิดไม่ได้มองว่าคนนี้เป็นคนจนเป็นคนแก่คนอายุน้อยคนอายุมากเด็กเกินไป วัยรุ่น ขาดวิจารณญาณในการตัดสินใจหรืออะไรพวกเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นมันเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์มีเนื้อหนังมังสามีบอดี้มีกายหยาบมีผัสสะทั้งห้าหูตาจมูกลิ้นกายรับรสสัมผัสรับกลิ่นแสงสีเสียงต่างๆและ ประสบการณ์การรับรู้เราเนี่ยมันสะสมอยู่ในสมองอยู่ในจิตวิญญาณของเราและพอเราไปเจอเหตุการณ์เจอผู้คนสถานการณ์ต่างๆเราก็เอาสิ่งที่เราเก็บเราเซฟข้อมูลเป็นความทรงจำพวกนี้แหละ พูดมาจากจิตใต้สำนึกส่วนลึกด้วยพูดมาจากสมองที่ตัดสินใจฉับพลันทันด่วนด้วยเอามาพิจารณาตอบสนองต่อเหตุการณ์ผู้คนที่มันเข้ามากับชีวิตเราทุกๆวินาที มันมีทั้งถูกทั้งผิดดีไม่ดีเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ทำเราประสบความสำเร็จบ้างทำเราไม่ประสบความสำเร็จบ้างด้วยฐานข้อมูลเดิมๆพอมาเจอกฎนี้แล้วรู้เลยว่าโฟกัส เป้าหมายเท่านั้น โฟกัสเป้าหมายเท่านั้นโฟกัสก็คือหูตาจมูกลิ้นกายการรับรู้การจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งการคิดพูดหรือลงมือทำเพื่อให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งบรรลุเป้าหมายบรรลุผลสำเร็จตามที่เราตั้งเอาไว้เขียนเอาไว้ทำ dream board เอาไว้คิดซ้ำๆในหัว แต่ พอรู้แบบนี้แล้วปุ๊บพอเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าเฮ้ยมันต้องโฟกัสขนาดไหนล่ะ ตอนแรกๆฝึกแรกๆพรเข้าใจว่าการโฟกัสเนี่ยต้องนั่งนิ่งๆ ต้อง คิดซ้ำๆคิดซ้ำๆมีเวลา20นาที30นาที1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก่อนนอนตื่นนอนใหม่ๆยังไม่ทำอะไรยังไม่จับโทรศัพท์ยังไม่อะไร ก็มานั่งโฟกัสมีจิตใจต่อตั้งอยู่กับเป้าหมายที่เราทำ dream board หรือว่าเขียนอะไรขึ้นมา พรคิดอย่างนั้นว่ามันเพียงพอ เราทำถี่ทำบ่อยทำมาก เดี๋ยวเราก็ได้ แต่เมื่อพรพัฒนาหรือว่าลองถูกลองผิดกับการใช้ชีวิต มานานพอสมควรหลายปีพรรู้เลยว่าการโฟกัสเป้าหมายของเรา ถึงเราจะทำถี่ทำบ่อยทำถูกทำถึงขนาดไหน แต่เมื่อจิตเรามันมีส่วนผสมปนเป๋ โฟกัสเป้าหมาย 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 10 นาที 20 นาที แต่ในช่วงที่เราอาจจะต้องทำภารกิจอย่างอื่น เราอาจจะต้องคุยหรือพบปะสังคมพูดคุยติดต่อสื่อสารทำงานอะไรบางอย่าง เราไม่สามารถที่จะโฟกัสเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ได้ตลอดเวลา ไอช่วง เว้นว่างช่องว่าง ที่เรา อาจจะลืมเลือนลืมหลงหรือว่ากำลังคุยกับใครติดต่อสื่อสารใครอยู่ ตรงนี้แหละมันจะทำให้เป้าหมายเรา ถอยหลังหนีเราไป หรือว่าเป้าหมายมันจะยังคงอยู่รอการโฟกัสเพื่อดึงดูดเพิ่มเติม ดึงเพิ่มพูนเข้ามาหาเราได้มากขึ้นได้เร็วขึ้น คือตอนที่เราตั้งจิตตั้งใจพุ่งจิตพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายคือการโฟกัส เหมือนกัน นำ flow ความรู้สึกของเราไปอยู่ในกฎ 17 วินาที สิ่งต่างๆจะสามารถเข้ามาหาเราได้ง่ายเพราะว่าเรามีจิตใจต่อตั้งเปิดช่องทางเดียวเท่านั้นผลสำเร็จเป้าหมายบรรลุเป้าหมายเท่านั้นที่จะพุ่งตรงมาสู่เรา แต่พอ เราคุยกับคนนี้ เราขับรถไปตรงนั้นต้องไปคุยงานติดต่อกับคนนั้นคนนี้เริ่มที่จะไม่ได้โฟกัสอยู่คนเดียวเริ่มที่จะไม่ได้อยู่กับตัวของตัวเองคนเดียวเริ่มที่จะมีคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นช่องว่างช่องเว้นว่างในแต่ละช่วงของวัน มันเขาเรียกว่ามันเป็นพลังงานแทรก โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ช่าง บางทีการที่แม้แต่เราจะคุยกับพี่เรากับพ่อกับแม่เราการใช้คำพูดโอ้ยโฟกัสเป้าหมายนั่งสมาธิทำอะไรอย่างดีเลยแต่พอได้คุยกับใครสักคนแค่นั้นแหละหลุดรั่วพลังงานลบเขาแทรกคือยังไง ก็กำลังโปรแกรมจิตอยู่นะแต่ว่าฉันก็ยังทำไม่ได้ดีเท่าไหร่ แสดงว่าการโฟกัสเป้าหมายของเราที่มันผ่านมาตั้งแต่เช้าตอนเนี้ยถึงเที่ยง ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่พรบอกแล้วพลังมีอยู่กับทุกๆวินาทีหรือทุกๆปัจจุบันขณะ เพียงแค่เราคิดจะอธิบายให้ใครบางคนเข้าใจ ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในกระบวนการของการเทรนตัวเอง อยู่ในกระบวนการของการโปรแกรมจิต เพื่อพุ่งตรงไปสู่เป้าหมาย แต่เราดันไปอธิบายกับเขาว่า ยังทำไม่ได้ดี ยังทำได้ไม่เป็นไปอย่างใจปรารถนา ยังใส่พลังไม่มากพอ เข้าใจว่ามนุษย์ต้องการอธิบายให้ชัดเจน แต่เชื่อไหมระหว่างที่เราโฟกัสเป้าหมายกำลังพุ่งเป้าเพื่อที่จะตีเป้าหมายให้แตก การที่เราลดทอน การคบค้าสมาคมกับคนที่บางทีเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาเป็นคนที่อาจจะพลังงานลบๆ ชอบเอาข่าวลบข่าวร้ายนินทาว่าอะไรอะไรต่างๆนานามาเล่ามาแทรกให้เราได้รับรู้ การหลีกเลี่ยงกับคนกลุ่มนี้ การหลีกเลี่ยงกับเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่โฟกัส เพื่อที่จะพุ่งไปสู่เป้าหมายตีเป้าหมายให้แตก เพราะว่าเราจะเสียเวลายิบย่อยมากๆเลยในแต่ละวัน เดี๋ยวก็ต้องอธิบาย เดี๋ยวก็ต้องบอกไหนว่าแกบอกว่าแกฝึกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะทำไมยังไม่ได้เมื่อไรจะได้แบบไหนจะได้ ก็มันอยู่ในช่วงที่ฉันกำลังฝึกฉันกำลังเทรนอะเนาะ เราก็ไหลลูปต้องไปอธิบายตามแก่ตามปรับตามเปลี่ยนให้คนอื่นเข้าใจเราต้องพูดแบบนั้นแบบนี้ เชื่อไหมว่าจิตใต้สำนึกของเรากำลังรับข้อมูลจากเรากำลังรับคำพูดคำอธิบาย ความรู้สึกอยากจะเคลียร์อกเคลียร์ใจให้คนอื่นอยากเข้าใจเรา อยู่ทุกๆวินาที ต่อให้เราโปรแกรมจิตพุ่งตัวตรงไปสู่เป้าหมายดีขนาดไหน แต่ถ้าเรายังคบกับคนคิดร้าย คิดลบ คนที่ชอบลังเลชอบสงสัย ไม่เชื่อมั่นในเรา สงสัยในสิ่งที่เราทำ คนกลุ่มเนี่ยถามว่าบางทีบางคนบอกว่าจำเป็นต้องคบ แต่ ปฏิสัมพันธ์ให้น้อยลงไปก่อน จนกว่าเราจะบรรลุเป้า ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ต่อให้เราโฟกัสดีขนาดไหน เทรนตัวเองดีขนาดไหน คนเราเนี่ย จะเข้ามาในระหว่างวัน คนเราเนี่ยจะเข้ามาถามนู่น จะมาสงสัยนี่ มาดึงให้เราตกโฟลว์ตกลู่แห่งการวิ่งไปสู่เป้าหมาย เดี๋ยวก็ต้องอธิบาย เดี๋ยวก็ต้องพูด ซึ่งตอนที่เราอธิบาย ตอนที่เราพูด ตอนที่เรากำลัง เคลียร์คำพูดอยากให้เขาเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นี่แหละ เท่ากับตอนนั้นเรากำลัง เฉความรู้สึก เปลี่ยน จุดโฟกัสไม่ได้ไปอยู่ที่เป้าหมายละไปอยู่กับอุปสรรค ไปอยู่กับปัญหากำลังไปขยายความปัญหาให้คนอื่นฟัง เข้าใจไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้โฟกัส เป้าหมาย 100% พรที่แรกตอนที่พรฝึกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดพรก็คิดนะว่า เอาก็เป็นสังคมมนุษย์เนาะอยู่เป็นสังคมโน่นนี่นั่นจะไม่ให้คุยกับใครได้ยังไงมันก็เกินไปละแต่เชื่อไหมว่าวันหนึ่งที่เราได้สัมผัสเป้าหมายตีเป้าแรกของเราแตกด้วยความที่ยากหรือง่ายไม่รู้สำหรับเราพอเราเริ่มได้ปุ๊บเราจะเริ่มขยับเป้าเรารู้ว่าเราไปในโฟลว์แบบนี้เฮ้ย เราวันเนี้ยเราไม่ค่อยได้คุยกับใครเราไม่ดูข่าวลบๆไม่ฟังเพลงไล่ๆไม่ นินทาว่าอะไรใครไม่สนใจอะไรใครเฮ้ยเป้าหมายเรามาเร็วเราจะมีจุดแตะจุดเปลี่ยนจุดพีคอะว่าอ๋อถ้าเราอยู่ในโฟลว์แบบนี้ เราจะสำเร็จเราจะบรรลุเป้าหมายได้เร็วมาก เราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราจะต้องเปลี่ยนตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องไปบังคับใครใครมาพูดก็เดินหนีออกจากสถานการณ์นั้นให้เร็วถามว่ามันไม่น่าเกลียดเหรอพรมันไม่เกินไปเหรอมันไม่เกินไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะฮอมเมดรอมาก่อนนะลูกเนาะ ถ้าเราต้องการแบบว่าตอนนี้เราอาจจะอายุเท่านี้เราต้องการประสบความสำเร็จมีเงินเก็บ10ล้าน20ล้าน100ล้านหรือมีธุรกิจอะไรเพื่อครอบครัวเราหรืออะไร ยอมเหนื่อยยอมโฟกัสยอมมา train ตัวเองยอมโปรแกรมจิตเข้มข้นกับตัวเองเพื่อให้เป้าหมายเราบรรลุได้เร็วที่สุดพรว่ามันคุ้มนะไม่ใช่แบ่งแยกเวลาบางทีไม่ได้ไปด่าไม่ได้ไปว่าใครไม่ได้คิดอะไรคิดลบกับใครหรอกแต่ว่า ต้องมาเสียเวลากับคนที่ไม่เข้าใจเราอะ ฉันกำลังทำแบบนี้อยู่อย่าเพิ่งถามฉันฉันก็กำลังพยายามอยู่แต่มันยังไม่บรรลุเป้าหมายแค่พูดว่ามันยังไม่บรรลุเป้าหมาย จิตก็ฟังเรา จิตก็จัดสิ่งนั้นให้เรา จิตเราจิตจักรวาลของเราหรือว่าจิตใต้สำนึกของเราเปรียบเสมือนกับยักษ์จินนี่เราสั่งอะไรเขารับหมดกลางวันกลางคืนยามหลับยามตื่น ยามยืนลุกเดินยืนนั่งรับข้อมูลข่าวสารมาจากช่องทางไหนเขารับเอาหมดและเขาจะสะท้อนออกสู่โลกภายนอกดึงดูดเหนี่ยวนำผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ดึงสิ่งที่เรารับข้อมูลไว้เยอะๆนั่นแหละมาสู่ตัวเรา ฉะนั้นวันนี้อย่าเสียเวลา โฟกัสเป้าหมายเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่าอะไรที่มันเรื่องเยอะเรื่องมากคนถามเยอะนู่นนี่นั่นพูดภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆเลยตัดทอน หลีกเลี่ยงไปก่อนเพื่อให้เราสำเร็จในเป้าหมายก่อน เนาะ บางทีแบบโอ้ฉันทำเกือบตายฉันเหนื่อยมากเลยท้อแท้ทำมาหลายปีทำไมไม่ได้เหมือนเพื่อนฝึกมาพร้อมกันมันก็ไอ้จุดเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามนี่แหละมัวแต่ไปเสียเวลาอธิบายอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้น มันไม่ได้ 100% กับเป้าหมายของเราเนาะก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยเนาะบางคนบอกว่าอ้าวก็โฟกัสบ่อยทีวันนึงนี่หลายชั่วโมงมากเลยแต่ว่ายังมีช่องเว้นช่องว่างช่องห่างให้พลังงานลบๆความไม่เข้าใจความลังเลสงสัยของใครหลายๆคนแทรกเข้ามาแล้วก็ต้องอธิบายก็ต้องพูดกันไปเนาะก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้พรรับรองเลยว่าใครปรับเปลี่ยนได้คนนั้นก็พุ่งตัวไปได้เร็วเนาะเป้าแตก <laughs> เร็วมากๆเนาะทีนี้ ก่อนที่พรจะจบไลฟ์ไปเนาะก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยไม่ว่าเราจะทำงานออฟไลน์ออนไลน์มีสัมมาอาชีพเป็นราชการเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นอะไรก็แล้วแต่ใครที่อยากมีเงินมีรายได้เนาะพรคือมาให้ mindset ดีๆก็ให้เครื่องมือประกอบไปด้วยเป็นประจำไม่ได้บังคับใครแค่มาบอกเส้นทาง มา เขาเรียกว่าอะไรมาเปิดกระเป๋า รับทรัพย์รับเงินอีกสักช่องทางหนึ่ง สิ่งที่พรพูดหรือว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่คือมันเป็นกฎของธรรมชาติน่ะใครทำคนนั้นได้ใครกินคนนั้นอิ่มใครลงมือทำ เนื้อหาสาระงานของตัวเองคนนั้นก็ได้รับผลลัพธ์ ฉะนั้นวันนี้ใครอยากมีเงินมีรายได้เสริมพรบอกเลยลองเปิดใจ กับงาน ขายของออนไลน์อย่างพรเนี่ยเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านเปิดร้านกาแฟ เปิดร้าน คือขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ด้วยมีหน้าร้านเป็นออฟไลน์ด้วยคือเราเปิด รับเงินรับการไหลของเงินตามช่องทางที่เราถนัดช่องทางหรือว่าสัมมาอาชีพที่เรารักเราจะทำงานของเราได้เต็มที่เราจะมีความรู้ความสามารถเราจะเรียนรู้กับงานของเราได้เต็มที่เราก็แบ่งปันได้เต็มที่ใครที่อาจจะมีงานประจำอะไรอย่างที่พรบอกอยากเพิ่มพูนรายได้ อย่างพรว่างจากหน้าร้านพรก็มาไลฟ์สดแบ่งปันสิ่งดีๆขายสินค้าของพรก็สามารถ ขอรับคำปรึกษาหรือว่าทักทายสอบถามพูดคุยเข้ามาได้เนาะพรขายแชมพูสมุนไพร 4YL เนาะเป็นแชมพูที่ช่วยเรื่องของหนังหัวแล้วก็เส้นผมเป็นแชมพูสูตรโบราณที่ได้มาตรฐานมีอย.มีมาตรฐานจดแจ้งอะไรเป็นมาตรฐานของ ประเทศเรานี่แหละแต่คือต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากนะว่าการที่เราจะเจียดเวลาแบ่งเวลากับงาน ออนไลน์มีออฟไลน์มีอะไรก็แล้วแต่มันทำแค่เป็นช่วงเวลาแต่การที่จะทำให้ได้ดีเราต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็สามารถเปิดรับการไหลของเงินของรายได้ได้ด้วยบางคนบอกว่าโอ้ยฉันไม่เคยไลฟ์สดฉันไม่เคยทำวิดีโอมันยากโน่นนี่นั่นลองหรือยัง เปิดใจหรือยังหน้าร้านไม่ต้องเช่า เราใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตรายเดือนราย week อยู่แล้ว ลองโพสต์ขาย ลองไลฟ์สด ลองเปิดตัวเปิดใจ ลองพัฒนาการพูด ลองนู่นนี่นั่น ถ้าเราได้เป็นเขาเรียกว่าได้เป็นเม็ดเงิน ได้เป็นเม็ดของรายได้ ได้สัมผัสจับต้องกับผลลัพธ์ที่เราลงมือคิดพูดลงมือทำไปแล้ว เราจะภาคภูมิใจมากๆ มันเป็นอาชีพที่สุจริตและง่าย และไม่มีค่าใช้จ่ายที่สูง เพียงแค่ให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปตาม การพัฒนาของสังคมออนไลน์ สังคมการสื่อสารของเรา พรบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เป็นทางลัดทางเลือกทางรอดอีกทางหนึ่งเลยสำหรับงานขายออนไลน์เนาะ ใครที่สนใจอยากขายตัวแชมพูสมุนไพร 4YL ก็สามารถติดต่อสอบถามพรในช่องทางเฟซนี่ก็ได้ หรือว่าจะติดตามตามช่องทางเพจหรือช่องทางที่พรลง ให้ติดต่อไว้ก็ได้เนาะ ยินดีให้คำแนะนำเพิ่มเติม และที่สำคัญ ในเกือบทุกไลฟ์ของพรที่พรมาติดตั้ง mindset มาแบ่งปัน mindset ดีๆให้เพื่อนๆเนาะ พรก็เอาไปลงในช่องทาง YouTube ให้เพื่อนๆติดตาม ย้อนหลังได้ง่ายๆด้วยนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่กดติดดาวกดติดตามกด Subscribe ก็สามารถเข้าไปติดตามพรได้ในช่องทาง YouTube ชื่อภาษาไทยวราพรหมื่นทรัพย์ทวีนะจ๊ะ ก็ไปติดตามกันได้ พรมีข้อมูลดีๆในการไลฟ์สดในเพจในเฟซนี่แหละ เห็นว่าข้อมูลมันดีเป็นประโยชน์เนาะ ก็เอาไปไว้ให้เพื่อนๆในช่องทาง YouTube ไล่ดูง่ายๆ เพราะว่าในเฟซในเพจอ่ะมันมีการโพสต์ด้วย บางทีไลฟ์สดมันไหลหายไปมันก็จะหายาก ไปติดตามในช่อง YouTube ก็จะสะดวกกว่านะจ๊ะ ก็ฝากเอาไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ไลน์หน้าไลน์นี่ไม่ว่าจะทำกิจกรรมงานอะไรอยู่ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆ แล้วก็สุขสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะจ๊ะ เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูขึ้น ทุกๆขณะทุกๆวินาที เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า